สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ทุกท่านเนาะ อัปเดตวิดีโอนะคะ ชุดนี้เป็นลูกแม่แยมโลนะคะ ลูกค้าเนาะ วันนี้เขาอายุได้ 31 วันแล้วนะคะ ตัวบึกๆเลย อ้วนบึกเลยนะคะ ขนแน่นมากเลยค่ะ ลูกค้า ก็ชุดนี้ว่างนะคะ ตัวผู้ 2 ตัวเมีย 2 นะคะ สามารถมาดูน้องได้นะคะ น้องๆจะสามารถรับไปเลี้ยงได้ตั้งแต่วันที่ 24 มีนา 66 เป็นต้นไปนะคะ เนาะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ แข็งแรงมากค่ะ ก็เริ่มหัดกินอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปกินอาหารให้ดูอีกทีเนาะ โอเค ก็เลือกดูตามสีเชือกนะคะ ลูกค้าเนาะ น้องน่ารักทุกตัว เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัว กำลังน่ารักตัวแรกเลยนะคะ เชือกส้มนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ นี่นะคะ แบ๊วๆเลยนะคะ หน้าหวานนะคะ เนาะ น่ารักนะคะ ตัวนี้เนาะ ขนแน่นมากเลยค่ะ บึกเลยนะคะ เทียบกับฝ่ามือนะคะ ต่อไปนะคะ เชือกสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะซ่าสุดเลยนะคะ ซ่าๆเลย ใครชอบซ่าๆตัวนี้เลยนะคะ แข็งแรงค่ะ ขี้เล่น ซ่ามาก <laughs> น้องเขียว น้องเขียวของเรานะคะ น่ารักค่ะ ลูกค้าเนาะ ขนแน่นนะคะ แสนรู้นะคะ เนี่ยกำลังเล่นเลยนะคะ ตัวนี้เชือกเหลืองต่อไปนะคะ เชือกสีม่วงค่ะ ตัวนี้จะตัวอ้วนสุดเลย บึกๆเลยนะคะ มีมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวโตเลยนะคะ นี่ขนแน่นบึกเลยนะคะ ที่ฟาร์มให้กินอาหารโรเยลคานิน อาหารดีเลยนะคะ ลูกค้า น้องหมาจะขนแน่นแล้วตัวบึกๆทุกตัวนะคะ เนาะ ต่อไปนะคะ เชือกชมพูนะคะ นี่นะคะ นี่สาวหวานตัวเมียนะคะ เนาะ น่ารักมากนะคะ ลูกค้าเนาะ ขนแน่นเลยนะคะอ้วนบึกเลยค่ะ ตัวนี้น้ำหนักดีเลยนะคะ นี่นะคะ ก็น่ารักทุกตัวค่ะ ลูกค้าเนาะ ตัวก็ไล่ๆกันนะคะ นี่นะคะ ไม่มีเล็กกว่ากันนิดหน่อยหรืออะไรเนาะ เล็กนิดหน่อยต่างกันนะคะ เนาะ ตัวนี้จะเล็กสุดเชือกส้มนะคะ เล็กแต่แข็งแรงนะคะ ไม่ได้เล็กอะไรมากมายเนาะ โอเคเนาะ สนใจก็ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เนาะ ฟาร์มอยู่คลอง10นะคะ ลูกค้าสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะ ลูกค้าสนใจก็มาดูที่ฟาร์มได้นะคะ เนาะ น้องพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่ 24 มีนาเป็นต้นไป สนใจก็ทักนัดวันมาดูตัวน้องได้นะคะ เนาะ ชอบก็สามารถอุ้มกลับไปได้เลยนะคะ ถ้าจะมาดูตัวน้องที่ฟาร์มเนาะ ก็ทางฟาร์มก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูได้สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เลือกรูปและวิดีโอได้นะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูอีกทีตอนทานอาหารนะ แข็งแรงทุกตัวค่ะ ไงลูก โอเค ขอบคุณมากค่ะ